แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลเป็นภาษาไทย โดยมีความยาวประมาณ สองพัน ตัวอักษร วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวแบบละเอียดของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Almera ใหม่มีการปรับโฉมด้านหน้าให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงเรียวและเส้นสายตัวถังที่ดูคมชัดขึ้น ด้านท้ายได้รับการปรับเล็กน้อยด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนท้ายที่เรียบหรู สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายรวมถึงสีน้ำเงินเมทัลลิกและแดงเข้มที่ดูพรีเมียมอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสาร Almera สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดทั้งวัสดุและเทคโนโลยี แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกในการใช้งานของผู้ขับ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดเรือนไมล์ผสมผสานจอดิจิทัลที่อ่านค่าได้ชัดเจน วัสดุภายในสัมผัสดีขึ้นมีไฟสร้างบรรยากาศในรุ่นสูงและเบาะนั่งที่นุ่มสบายเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางกว่ารถในระดับเดียวกัน และพื้นที่เก็บสัมภาระก็มากพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เพิ่มความสะดวกด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติ กุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทรถ ในด้านสมรรถนะ Almera สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สาม สูบขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรให้กำลัง เก้าสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน แม้ไม่ใช่รถที่แรงที่สุดในกลุ่ม แต่ก็ให้การตอบสนองที่ดีพอสำหรับขับในเมืองหรือเดินทางไกล ช่วงล่างถูกจูนมาเพื่อความนุ่มนวล ขับสบายแม้ในถนนขรุขระและมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ราคาจำหน่ายของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุดประมาณ แปดแสนสองหมื่น บาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยครบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนสำหรับใครที่มองหารถยนต์ที่คุ้มค่า ประหยัดน้ำมันและมีดีไซน์โดดเด่น Almera ใหม่คันนี้เป็นอีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ต้องการให้ใส่เสียงบรรยายหรือกราฟิกประกอบด้วยไหม